พระคำก่อนนอน
พระวจนะของพระเจ้าพระธรรม1โครินธ์บทที่ 13 แม้ข้าพเจ้าพูดภาษาแปลกๆได้เป็นภาษามนุษย์ก็ดี เป็นภาษาทูตสวรรค์ก็ดี แต่ไม่มีความรัก ข้าพเจ้าเป็นเหมือนฆ้องหรือฉาบที่กำลังส่งเสียง แม้ข้าพเจ้าจะเผยพระวจนะได้ และเข้าใจในความล้ำลึกทั้งปวง และมีความรู้ทั้งสิ้น และมีความเชื่อมากยิ่งที่สุด พอจะยกภูเขาไปได้ แต่ไม่มีความรัก ข้าพเจ้าก็ไม่มีค่าอะไรเลย แม้ข้าพเจ้าจะสละของสารพัดหรือยอมให้เอาตัวข้าพเจ้าไปเผาไฟเสีย แต่ไม่มีความรัก จะหาเป็นประโยชน์แก่ข้าพเจ้าไม่ ความรักนั้นก็อดทนนานและกระทำคุณให้ ความรักไม่อิจฉา ไม่อวดตัว ไม่หยิ่งผยอง ไม่หยาบคาย ไม่คิดเห็นแก่ตนเองฝ่ายเดียว ไม่ฉุนเฉียว ไม่ช่างจดจำความผิด ไม่ชื่นชมยินดีเมื่อมีการประพฤติผิด แต่ชื่นชมยินดีเมื่อประพฤติชอบ ความรักทนได้ทุกอย่าง แม้ความผิดของคนอื่น และเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอ และมีความหวังอยู่เสมอ และทนต่อทุกอย่าง ความรักไม่มีวันสูญสิ้น แม้การเผยพระวจนะก็จะเสื่อมสูญไป แม้การพูดภาษาแปลกๆนั้นก็จะมีเวลาเลิกกัน แม้วิชาความรู้ก็จะเสื่อมสูญไป เพราะความรู้ของเรานั้นไม่สมบูรณ์ และการเผยพระวจนะนั้นก็ไม่สมบูรณ์ แต่เมื่อความสมบูรณ์มาถึงแล้ว ความบกพร่องนั้นก็สูญไป เมื่อข้าพเจ้ายังเป็นเด็ก ข้าพเจ้าพูดอย่างเด็ก คิดอย่างเด็ก ใคร่ครวญหาเหตุผลอย่างเด็ก แต่เมื่อข้าพเจ้าเป็นผู้ใหญ่ ข้าพเจ้าก็เลิกอาการเด็กเสีย เพราะว่าบัดนี้เราเห็นสลัวสลัวเหมือนดูในกระจก แต่เวลานั้นจะได้เห็นพระพักตร์ชัดเจน เดี๋ยวนี้ความรู้ของข้าพเจ้าไม่สมบูรณ์ เวลานั้นข้าพเจ้าจะรู้แจ้งเหมือนพระองค์ทรงรู้จักข้าพเจ้า ดังนั้นยังตั้งอยู่สามสิ่ง คือความเชื่อ ความหวังใจ และความรัก แต่ความรักใหญ่ที่สุด ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการข้าแต่พระเจ้า โมทนาและขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ ขอบพระคุณสำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่ได้ทรงโปรดประทานแก่ข้าพงทั้งหลาย พระองค์มีพระประสงค์ที่จะให้มนุษย์ทั้งหลายมีความรักต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจ สิ้นสุดกำลังและสิ้นสุดความคิด และให้มนุษย์รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่ได้สอนเราถึงความรักที่แท้จริง ความรักที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า และความรักเป็นสิ่งเดียวที่มีคุณค่าและมีความหมายมากกว่าสิ่งสารพัดทั้งปวง อธิษฐานโมทนาและขอบพระคุณพระเจ้าขอทรงโปรดอวยพรที่ความรักของพระเจ้า จะหลั่งไหลผ่านชีวิตของเราไปสู่ผู้อื่น